เปิดกรุผีไทย โดย เหมเวชกร ตอน สีนวล นายอุทิศ ได้เรื่องมาสู่ผู้อ่านอีกแล้ว แม้จะไม่ใช่เรื่องรักที่หนัก แต่ก็เป็นเรื่องแปลกไปจากที่เขาเคยพบเคยเห็นมา วันนั้นเป็นวันเสาร์ นายสุธีได้มาหาผมที่บ้านตอนเช้า สีหน้าของเขาวันนี้ดูว่าไม่มีทุกข์ แต่กลับไปทางหงุดหงิดใจอะไรของเขาไม่ทราบ เรื่องความรักเก่าของเขาในสีนวลพี่สาวห่างๆที่เป็นปีศาจก็รู้ว่าเขาสงบเงียบไปแล้ว เพราะว่าปีศาจของสีนวลได้ไปเกิดแล้ว มิได้เอาวิญญาณมาพันพัวกับเขาอีก ก็หมดเรื่องกันไป แต่คราวนี้เขามีเรื่องอะไรของเขาอีกไม่ทราบ แต่ผมก็ไม่ถามรอให้เขาพูดมาเอง ฉันว่าจะชวนแกไปอ่างทองอีกสักครั้งแกจะว่างไปกับฉันหรือเปล่า เขาพูด จะไปเยี่ยมญาติหรือมีอะไร ผมถามทันที จะว่ามีเรื่องมันก็ไม่มีอะไรแต่มันพิลึกพิลึกอยู่บ้างจึงอยากให้แกไปกับฉันไปเห็นและได้ยินด้วยกัน อะไรกันล่ะ ผมรีบถาม สีนวลเขาตอบเฮ้ยป้าผมร้องสีนวลอะไรกันวะ ไม่รู้เหมือนกันเขาตอบห้วนๆ เอ้า ผมหัวเราะขบขัน เรื่องมันอย่างนี้เว้ยเขาว่าญาติข้างบ้านฉันที่อ่างทองคลอดลูกมาเป็นหญิงแต่มันก็เป็นธรรมดาของคนมันมีผัวก็ต้องมีลูกแต่ลูกเขาเป็นผู้หญิงอายุมัน3 ขวบแล้วมันช่างพูดและรู้อะไรอะไรมากมันเรียกตัวมันเองว่าสีนวล มันบอกกับใครๆว่ามันคือสีนวลที่ตายไปแล้วและมาเกิด มันจำอะไรอะไรได้หมดเข้าทำนองเกิดมาระลึกชาติได้นี่พวกเพื่อนๆเขามีจดหมายมาเล่าให้ฟัง ผมฟังเรื่องที่เขาพูดอยากจะหัวเราะที่เป็นข่าวแปลกโลกของเราเวลานี้มันจะไปกันใหญ่ <laughs> แกเชื่อเหรอ ผมถาม ยังไม่เชื่อเขาว่าเพราะยังไม่ได้ฟังเองเห็นเองจึงยังเป็นข่าวอยู่ ผมฟังแล้วนิ่ง จะว่ามันเป็นเรื่องบ้าบอคอแตกยังไม่ได้ เรื่องอย่างนี้เคยได้ยินข่าวมาแล้วว่ามีเหมือนกัน แต่ว่าการเกิดระลึกชาติคราวนี้ สุธีว่าเกี่ยวกับสีนวล ก็ทำให้ผมคิดไปว่านายสุธีของผมกำลังจะวุ่นวายเรื่องรักผีสิงอีกแล้ว แล้วแกจะให้ฉันไปทำอะไร ไปฟังกันเล่นๆประดับความรู้ แกอยากไปฟังเด็กมันออกชื่อสีนวลเหรอ เฮ้ยโว้ย ถ้าฉันอยากอย่างนั้น ฉันเขียนคำว่าสีนวลไว้ที่กระจกส่องหน้าก็ได้เห็นทุกๆวัน เท่าที่อยากไปน่ะ อยากจะฟังว่า คนเราที่ระลึกชาติได้น่ะ มันมีอะไรน่าจะเป็นความรู้เพิ่มเติมขึ้นบ้าง อ๋อ ก็จริง ผมร้องเห็นด้วย พอเราไปถึงบ้านอ่างทอง ญาติของสุธีก็เอะอะเกลียวกราว ต่อว่าเรื่องการหายหน้าไปของสุธีและผมเป็นเวลา3 ปีเต็ม เรื่องนี้เป็นความจริง เกิดจากว่าสุธีรู้ว่าสีนวลของเขาหนีไปเกิดเสียแล้ว เขาก็ไม่มีแก่ใจจะไปที่บ้านให้เกิดความทุกข์ทรมานใจ เราไปถึงพวกญาติสุธีก็ดีใจ พออีกชั่วโมงกว่าๆ พวกเพื่อนฝูงก็มากันหลายคนตามเคยอย่างแต่ก่อน และวงสุราก็เกิดขึ้นตามสันดานเดิม ดื่มกันหัวเราะกันอย่างเมื่อ3 ปีที่ผ่านพ้นไปแล้ว ผมเป็นคนช่างจำไม่ยอมลืมอะไรง่ายๆ เมื่อก่อนโน้นผมเคยเห็นภาพลวงตาของสีนวลที่เป็นปีศาจในห้องหนึ่งกำลังจัดแจงจัดที่หลับที่นอนให้สุธีกับผม ผมมาคราวนี้ก็มองดูห้องนั้น เราได้เริ่มพูดกันถึงเด็กหญิงที่เกิดมาระลึกชาติเก่าได้ เลยมีการพูดกันเป็นขนานใหญ่ ลงท้ายได้ไปขอให้เด็กหญิงคนนั้นมาพบพวกเราหน่อย สักครู่ก็มีหญิงคนหนึ่งจูงเด็กหญิงเล็กๆขึ้นบันไดมา เด็กหญิงนั้นมีชื่อว่าหน่อย พอโผล่ขึ้นมาแกมองดูหน้าใครๆจนทั่ว ครั้นพบหน้าสุธีเข้า แกมีกิริยาดีใจจะโผล่เข้ามาหา แต่แล้วกลับชะงักยับยั้งเสีย ส่วนแม่ของเด็กนั้นผมจำได้ว่าเคยเห็นแกบ่อยๆ เมื่อครั้งก่อนที่ยังมาบ้านนี้เสมอๆ ผมนิ่งคิดถึงกิริยาของเด็ก เมื่อตอนแรกทำท่าจะเข้ามาหาสุธี แต่แล้วกลับชะงัก ซึ่งความจริงมันก็ต้องเป็นเช่นนั้น เพราะเด็กเกิดมา3 ปี และระหว่าง3 ปีนี้สุธีไม่ได้มาเลย หน่อยจะรู้จักได้อย่างไร สุธีเริ่มต้นสอบถามความจำความรู้ของยายหน่อยหลายคำ ยายหน่อยก็ตอบไปทุกคำถาม แต่จะจริงเท็จแค่ไหนผมไม่ทราบเพราะผมไม่เคยอยู่บ้านนี้ไม่เคยรู้อะไรอะไรเก่าๆของบ้านนี้และวงญาติที่นี่ พอแต่เห็นว่าพอยายหน่อยตอบสุธีมีกิริยาอ้ำอึ้ง ยายหน่อยต้องพูดอะไรอะไรได้ถูกต้องตามที่ถาม ผมเกิดหนักใจว่าความเป็นเด็กของยายหน่อยอาจจะพูดอะไรอะไรที่สีนวลเคยมีความในความอะไรกับสุธี ถ้ายายหน่อยพูดออกมาเท่าที่จำความเก่าได้พ่อทิศสุธีเราก็แย่เท่านั้นเอง ความลับที่เก็บมานานเท่านานเกิดมาแดงขึ้น หนูรู้จักสองคนนี้ไหม ญาติคนหนึ่งถามและชี้มือมาที่สุธีและผมเด็กก็มองตามพอมองดูผมแล้วแกก็สั่นหัวแสดงว่าไม่รู้จัก แล้วชี้ที่สุธีบอกว่ารู้จัก นั่นก็จัดว่าถูกต้องเพราะผมเป็นคนมาบ้านนี้ต่อเมื่อสีนวลตายแล้วย่อมไม่รู้จัก แต่สายตาผมว่องไวพอจะเห็นอะไรอะไรผิดแผก เด็กมองสุธีด้วยสายตาลึกๆมีในและเด็กแอบมองดูผมแล้วยิ้มยิ้มระวังระวังตัวไม่ให้ใครเห็นว่ามอง คนนี้น่ะคนนี้น่ะรู้จักที่ไหน อีกคนหนึ่งชี้สุธีแล้วถาม
คนนี้อยู่บ้านนี้ เขานอนที่ห้องนั้น
ยายหน่อยพูดแล้วชี้ไปยังห้องหนึ่ง คนทั้งหมดพากันร้องอืออาไปด้วยกันแสดงว่าจำได้และรู้จริงสุธีถึงกับหน้าจืด แกระลึกชาติได้จริงๆเพื่อนสุธีคนหนึ่งพูดแกพูดได้ถูกต้องทุกอย่าง สุธีมองดูยายหน่อยอย่างพิจารณาลึกซึ้งสีหน้าบอกว่าเขาเชื่อแล้วว่ายายหน่อยคือสีนวลจริงๆย้อนมาเกิด ส่วนผมก็เชื่อแล้วว่าเป็นไปดังนั้น แต่ผมไม่ได้ถามอะไรแกเลยเพราะผมไม่เก่าพอสำหรับบ้านนี้ ยายหน่อยมองสุธีแล้วพูดขึ้น
คนนี้เขาไม่ค่อยอยู่บ้าน เขาไปเรียนหนังสือที่อื่น
ยายหน่อยพูดแล้วชี้สุธี คนทั้งหมดหัวเราะกันครืนใหญ่ที่ยายหน่อยพูดถูกเพราะสุธีมาเรียนหนังสือในกรุงเทพสุธีไม่ได้หัวเราะไปอย่างคนอื่นเขาถอนใจยาวหน้าซีดเขาคงเกรงว่ายายหน่อยจะพูดอะไรอะไรที่ลับลี้ออกไปจนความลับแตก เป็นเรื่องแน่ว่าคุณศรีนวลย้อนมาเกิด ผมพูดขึ้นลอย
นั่นน่ะสิคะ
ๆญาติหญิงคนหนึ่งพูด
แกกลับมาเกิดในท้องของญาติผู้น้อง
นับว่าประหลาดมาก ผมพูดอย่างใช้ความคิด
คุณคะ แม่หน่อยแกพูดว่าเมื่อแกยังเป็นพี่ศรีนวล แกเคยให้แหวนฉันวงหนึ่ง
ญาติคนนั้นพูดต่อ จริงไหมครับ ผมถามติดเลย
จริงค่ะ
หญิงนั้นพูดแล้วชูนิ้วให้ผมดูแหวนที่สวมอยู่ ผมคลางออกมาใจห่วงว่าสีนวลกลับชาติมาจริงเกิดหลุดปากออกมาว่าสุธีเคยเป็นผัวลับๆแล้วก็ตายละ เพราะยายหน่อยแกยังเด็กรู้อะไรจำอะไรได้ก็พูดออกมาจะทำอย่างไรกันเล่า ผมเองกลุ้มใจอยู่เงียบๆเพราะสายตายายหน่อยบอกว่ารู้จักนายสุธีอย่างลึกซึ้งและตัวผมนั้นปากแกบอกว่าไม่รู้จัก แต่ดวงตาแกแสดงว่ารู้จักดีจึงทำให้ผมคิดวนเวียนไปต่างๆมาอ่างทองเที่ยวนี้ สุธีผุนผันกลับกรุงเทพง่ายๆ เมื่อวิ่งรถออกมาแล้วสุธีขรึมและถอนใจยาว เฮ้ยฉันจะทำอย่างไรกับยายหน่อยหรือสีนวลตัวน้อยนี่ดีเล่า สุธีพูดคล้ายขอความเห็น แกจะทำอะไรกับเด็กที่เป็นหลานแกเองเพราะไม่ใช่สีนวลตัวจริงเป็นเพียงที่เกิดมาแล้วระลึกชาติได้ต่างหาก ฉันอยากจะได้แกเอาไปเลี้ยงและให้การศึกษาฉันจะใช้หนี้สีนวลเพื่อล้างบาป คิดอย่างนั้นก็ดีมากแต่ฉันกลัวว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นวันข้างหน้า เฮ้ยอุทิศ สุธีร้องเด็กโว้ยพูดบ้าไม่ได้ เขาร้องขึ้นแล้วหัวเราะ ฉันคิดเพียงว่ายายหน่อยรู้จักแกดีกว่าแกคือใครแกมันก็คือผัวยายหน่อยเมื่อชาติก่อนต่อไปยายหน่อยจะค่อยโตขึ้นจิตใจแกก็จะจดจ่ออยู่สัญชาติของแกน่ะสุธีแกจะต้องลุ่มล่ามกับหญิงคนอื่นอีกแล้วยายหน่อยจะเป็นยังไง ยายหน่อยรู้อยู่ว่าเมื่อชาติก่อนนายสุธีเป็นของแกและทำชั่วนอกใจแกไปครั้งหนึ่งแล้วและกำลังทำชั่วอีกในชาตินี้ ยายหน่อยแกไม่หักโค่นลงหรือฉันกลัวข้อนี้ แกสัญญาใจได้หรือว่าจะไม่เหลวไหลใจง่ายกับหญิงอื่นอีกโดยไม่รอคอยให้ยายหน่อยเป็นสาว สุธีฟังผมแล้วนิ่งอยู่สักครู่ มันก็จริงอย่างแกว่าเขารับคำเดี๋ยวนี้ก็มีหญิงเพื่อนๆมารุมมาตุ้มอยู่ไม่ขาด ยายหน่อยแม้จะยังเด็กแต่แกรู้อยู่ว่าฉันคือคนของแก ถ้าจะไม่เป็นการ ฉันว่าแกอย่าไปยุ่งไปคิดจะเอายายหน่อยมาเลี้ยงเลยมันจะสร้างบาปกรรมเข้าอีกปล่อยแกอยู่กับพ่อแม่แกดีกว่าต่อเมื่อยายหน่อยโตเป็นสาว แกยังมั่นว่ายายหน่อยคือสีนวลแกก็ว่ากันอีกเป็นทางการไปเลยจะดีกว่า ปะโธ่ สุธีร้องพ่อแม่ของยายหน่อยนะสิเขาก็รู้ว่าฉันคือลุงของยายหน่อยและทั้งยายหน่อยเป็นสาวฉันก็แก่แล้วจะเอาท่าไหนไปขอหลานสาวมาเป็นเมีย เอ้าอย่างนั้นแกคิดเอามาเลี้ยงไว้แต่เด็กพอเป็นสาวก็คิดรวบรัดกันนั้นหรือ สุธีโดนเข้าไม้นี้ถึงแก่ถอนใจโคลงหัวอย่างจนความคิด เพราะอย่างไรอย่างไรมันก็เข้าทำนองลุงยุ่งกับหลานสาวอย่างหนีไม่พ้นใครเขาจะมารู้ล่ะว่านายสุธีคือคู่รักของสีนวลเพราะตัวจริงมันยายหน่อยต่างหาก ผมมองสุธีแล้วรู้สึกสงสารในวันข้างหน้ามันมีทางยุ่งเหยิงอย่างไม่รู้จบ ทางที่ดีสุธีควรคิดหลบตัวให้ห่างรีบมีลูกมีเมียไปเสียจะดีกว่ามาคิดวนเวียนอยู่กับสีนวลกลับชาติมาเกิดให้มีแต่ทางเสียคน ฉันมองสบตายายหน่อยแววตานั้นมันก็คือดวงตาสีนวล สุธีถอนใจพูดนั่นแหละทางเสียผู้เสียคนละคุณลุงขอรับคุณลุงของหน่อย ผมแดกเข้าให้ สุธีหัวเราะคล้ายคนบ้าเขาคงจนปัญญาจริงๆถ้าโลกนี้มันมีแต่ตัวเขากับยายหน่อยโดยไม่มีญาติอื่นๆอีกสุธีจะทำอย่างไรก็ได้ตามใจตัวถือว่ายายหน่อยเป็นสีนวลข้าจะเป็นผัวของสีนวลละ แต่นี่มันทำไม่ได้ เอาเถอะสุธีถ้าแกต้องการสีนวลของแกโดยตัดไม่ได้จงรอคอยไปอีก15 ปีเวลานี้ยายหน่อยอายุ3 ขวบคอยไปอีก15 ปียายหน่อยก็เป็น18 ขวบจะอย่างไรก็ตามใจแกมาคิดอะไรอะไรในยามนี้วุ่นวายใจงานการที่ทำจะเสียหมด สุธีฟังแล้วเงียบขรึมเรื่องนี้ถ้าไม่คิดอะไรมันก็ดูว่าไม่มีอะไรวุ่นวายถ้าคิดก็ใจไม่สบายถ้าคิดว่าสุธีก่อกรรมไว้แก่สีนวลจนถึงตัวสีนวลต้องกินยาทำลายตัวเองจนตายไปสีนวลผู้น่าสงสารจะไม่คิดแก้ลำบ้างหรือในเมื่อสีนวลกลับเกิดมาทันกันและลำลึกชาติได้เสียด้วยอย่างนี้ เพราะคนตายทุกๆคนตายแล้ววิญญาณไปเกิดใหม่ก็ลืมเรื่องเก่าหมดสิ้น มันก็ไม่มีความเจ็บแค้นอะไรจะมาแก้แค้น แต่การเกิดใหม่ของสีนวลนี้น่ากลัวนัก เมื่อถึงกรุงเทพแล้วทั้งผมและทั้งสุธีก็นานๆพบกันแต่ผมทราบว่าสุธีหมั่นไปเยี่ยมบ้านอ่างทองบ่อยๆโดยไม่เอาผมไปด้วย ผมถอนใจเห็นใจเพื่อนที่ต้องละกรรมใจเพราะกรรมที่ตนก่อไว้ แต่ต่อมาอีกสัก1 ปีเห็นจะได้สุธีก็มาบอกกับผมว่าเขาได้เอายายหน่อยมาเลี้ยงไว้แล้วเพราะยายหน่อยขอกับพ่อแม่แกว่าอยากจะเรียนหนังสือเก่งๆขอมาอยู่กับสุธี ก็พอดีกับแม่ยายหน่อยมีลูกอีกคนก็เอาใจใส่แก่ลูกใหม่ จึงยอมให้ยายหน่อยมาอยู่กับลุงสุธีเพื่อเรียนหนังสือ ผมสะดุ้งใจมองเห็นความยุ่งยากภายหน้าของสุธีได้ทะลุปลุกโป่ง กองกรรมได้เริ่มแล้ว เว้นเสียแต่ยายหน่อยโตขึ้นไม่คิดการแก้ลำสุธีเรื่องนี้คิดว่าร้ายจะกลายดีก็ได้ ผมไปเยี่ยมสุธีและยายหน่อยรู้สึกว่าแกเป็นเด็กน่ารักหน้าตาจุ๋มจิ๋มดวงตากลมโตกิริยาสนิทสนมดีกับผมอย่างคิดไม่ถึงคล้ายว่าเรารู้ใจรู้อะไรอะไรกันดีนะ ผมไม่ค่อยสบายใจ คนที่เกิดมาระลึกชาติเก่าได้นั้นถ้าก่อนตายไม่มีโกรธเคืองกับผู้ใดเรื่องก็ไม่มีแต่นี่ยายหน่อยเกิดมาเร็วโดยสุธียังไม่แก่และก็เกิดอยู่ในกลุ่มวงญาติใกล้ชิดเสียด้วยยายหน่อยจำความเก่าได้หมดพอแกโตเป็นสาวแล้วจะมีอะไรเกิดขึ้นก็ยากจะทายได้ ยายหน่อยของสุธีมีอยู่อย่างหนึ่งที่ผิดไปกว่าคนเกิดมาระลึกชาติได้ตามที่เคยได้ข่าวมา คนอื่นเขาเพียงแต่จำญาติได้จำบ้านได้จำของเก่าๆได้ แต่ยายหน่อยแกจำได้จนน่ากลัวจำได้และรู้อะไรที่ไม่น่าจะรู้ ทำไมเรื่องที่แกตายไปแล้วแกก็รู้คล้ายว่าแกเป็นปีศาจอยู่แกก็จดจำมารู้ คือแกรู้ว่าแกตายแล้วเผาแล้วเอากระดูกไว้ที่ใดแกก็รู้หมด เท่ากับว่าตัวแกเองคือตัวสีนวลนั่นเองทีเดียว ตัวแกเวลานี้อายุ4 ขวบ แต่ผมมีความเกรงใจแกเหมือนว่าแกมีอายุเท่าผมเพราะความรู้สึกว่าแกคือสีนวลที่ปลอมแปลงอยู่ในร่างกายเด็กน้อย ผมระวังตัวไม่กล้าล่วงเกินแกทั้งคำพูดและร่างกายไม่กล้าไปเกาะไปกอดแกอย่างเด็กธรรมดาผมรีบบึ่งไปหาพระอาจารย์นบ เล่าเรื่องทุกๆอย่างมาแต่ต้นละเอียดดี แปลกมาก คุณนบว่าเป็นดวงวิญญาณที่ระลึกชาติได้ชนิดที่แรงมาก ไม่เคยจะมีวิญญาณดวงใดแรงเท่านี้ เป็นการมาเกิดใหม่โดยวิญญาณเก่าอันสมบูรณ์ไม่ขาดตกบกพร่องเลยแม้เมื่อตายไปแล้วร่างกายเน่าเปื่อยวิญญาณแกลอยว่อนอยู่อย่างไรพบอะไรเห็นอะไร เมื่อมาเกิดเป็นมนุษย์ธรรมดาวิญญาณดวงนี้ก็เก็บเอาเหตุการณ์ทั้งเมื่อยังไม่ตายและตายแล้วมาด้วยพร้อมมูล ราวกับว่าเด็กคนนี้เป็นปีศาจของสีนวล แต่ความจริงไม่ใช่เป็นมนุษย์แท้ๆวิญญาณอย่างนี้ดีไม่ดีจะเจ็บแค้นแก้ลำเอาตาสุธีแย่ไป เว้นแต่ว่าวิญญาณดวงนี้จะคิดถึงความเก่าแก่ที่เคยสงสารเมตตาสุธีอยู่ อาจจะไม่ทำอะไรสุธีก็ได้ คุณนบพูดอย่างหนักใจเช่นเดียวกับผมและเตือนให้ผมบอกกับสุธีว่าให้เริ่มเกรงใจเด็กนั้นอย่าทำอะไรเพียงเอาใจตัวโดยเห็นว่าเขาเป็นเด็ก แม้แต่ตัวผมก็จงเกรงใจเด็กนั้นไว้ด้วยเพื่อมิให้เด็กนั้นเก็บความน้อยใจเสียใจว่าเราทำอะไรโดยเอาแต่ใจ จะได้ไม่เกิดการแก้ลำกันขึ้น คุณอุทิศเอ้ยอาตมาขอเตือนคุณว่าโลกมนุษย์เดี๋ยวนี้แม้จะเจริญก้าวหน้าไปอย่างมากมายแต่อย่าลืมว่ามนุษย์ยังต้องตกอยู่ในกองกรรมเสมอมิได้ห่างไกลไปเลยมิใช่ว่าเวรกรรมจะหมดไปเพราะโลกเจริญ อย่าทำอะไรเอาใจตัวจนถลำเข้าไปสู่กรรมแล้วจะแก้ไม่ได้ คำตักเตือนของคุณนพผมเก็บไว้กลางใจจะไม่ยอมเผลอตัวเลยทุกลมหายใจเข้าออกนอกจากกรรมเก่าจะมีอยู่แต่เดิมก็สุดจะป้องกันแต่จะก่อใหม่อีกนั้นไม่เอาแล้ว